หวัดดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขวบเก่ายามมื้อแลงล่ะค่ะแล้วเวียกแล้วงานก็กินข้าวแลงคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้แล้วเวียกอีหลีจ้าบางมื้อก็ยังบ่ทันได้แล้วเวียกดีปานใดแค่ว่าเบรกไว้ซื่อแต่ว่ามื้อนี้มาค่ะเนาะกินข้าวนำกันแซ่บๆนำกันเลยค่ะเป็นจังไดเนาะอยู่ดีมีแฮงสุคนบ่ค่ะยายแดงอยู่ดีมีแฮงเด้อไปทอดหมู่เจ้าสุผู้สุคนนะคะเด้อมามาค่ะมื้อนี้ซุปบักหมี่นำกันซุปบักหมี่แซ่บๆเลยค่ะ ซุปบักหมี่ใส่อีกกระปูนาค่ะกระปูนาน้อยน่ะมันมันหอมหอมค่ะมาค่ะมาเว้าหยัง หลายเนาะ ถามข่าวถามข้าวหมู่เจ้าแล้วค่ะอยู่ดีมีแห้งแล้วค่ะกินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินข้าวแลงนำกันเลยจ้ะ อ่ะมื้อนี้คือสิได้พักผ่อนตะเวียงตะเวนอยู่ดอก อ่ะมื้อนี้แคบหมูก็มีเอ้ยบ่แม่นแคบหมูค่ะไอ อันนี้ก็ไอหมูกรอบเนาะ หมูกรอบ กรอบ เฮ็ดแล้วใหม่ๆจ้ะมาค่ะ แซ่บๆเลยค่ะคำ <laughs> จะบอกมีไหม คำเขาใหญ่ๆตุ้ยเลยจ้ะ <laughs> เพียพี่เพียน้องเขาเนาะ แขวบ่ค่อยดีปานใดจ้ะ <laughs> นั่นแหละแขวห่างหูอยู่ <laughs> เกิดอุบัติเหตุรถชนกันบ่ตายจังยั่งตัวจ้ะ <laughs> ยังดีอยู่เด้จ้ะมันเหลือไว้ให้กินข้าวอยู่ <laughs> แซ่บจ้ะ อืม มาเด้อจ้ะ ผู้ใดกำลังกินข้าวแลงอยู่ <laughs> พี่น้องเฮาบ้านนอกบ้านนามื้อนั่นละยายแดงกับบ้านนอกคือกันละ <laughs> ปทุมธานี <laughs> กินข้าวโฮมกันจ้ากินข้าวใส่แลงโฮมกันจ้ะ คิดฮอดยาย เราจะกลับไปกาฬสินธุ์อยู่จ้ะ <laughs> ยามผู้เฒ่าคิดฮอดคิดฮอด ฮอดพี่น้องเฮา เว้าเรื่องคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เนาะ มันสิเป็นซึ้งๆจั่งใดบุ ยายแดงเด้อ มาจากบ้านเฮากาฬสินธุ์เนาะ มาอยู่กรุงเทพก็ทำงานละเหเร่ร่อนนะจ้ะเนาะ ทำงานนั่นทำงานนี่ทำงานนี่ทำงานนั่น กว่าสิเป็นหลักได้เนาะ คันสิเว้าไปล่ะจรจัดพอสมควรเนาะจ้ะ <laughs> เราเองหัวเองจ้ะ <laughs> จรจัด <laughs> ก็เห็นแตหมาจรจัด <laughs> จรจัดพอสมควร ชีวิตกับความนี่แหละค่ะ <laughs> ออกจากบ้านมา กาฬสินธุ์ หาเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยค่ะ เขาเมืองหลวง เขาเมืองกรุง <laughs> หลงไฟแสงสีพอสมควรอยู่เด้ <laughs> บ่กลับบ้านกลับซอง ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี จนว่าเฒ่าปานเนี้ย ห้าสิบสองปี ตั้งแต่กี้ก็ตั้งหลักตั้งแรงบ่ได้ดอกค่ะ จรจัดคือว่าเนาะ <laughs> เว้าไปหัวเราะของไป ว่าสิตั้งหลักได้ มันอยู่ลำลูกกาปทุมธานี ซื้อเรือนซื้อซาน เป็นของตัวเองเป็นของเจ้าของจ้ะ ซื้อเรือนก็ เดี๋ยวนี้อีหลายี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้าเนาะ ซื้อตั้งแต่ อีหลาได้ ห้าขวบหกขวบไปแล้วค่ะ อยู่นี่แหละค่ะอยู่นี่ตลอด ทำมาหากิน นี่แหละ ที่เป็นยายแดง มันอยากหยาบตัวนี้ แซ่บ อืม ยายแดงกินอัน ดอกหอมไปบางหันไหม เอ้า บ่คิดว่ามันสิเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <laughs> อืม บ่ได้ถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ป่นใส่กำปู อืม ขออนุญาตเนาะพี่น้อง อืม กินเมื่อแซ่บๆ <laughs> ข้าวปั้นบักใหญ่เบิ่งติล่ะ แขนเสียกว้างไปวะนี่ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็กินได้กินเล่นได้พี่น้อง เอาไปก่อนพี่น้อง อันนี้ ก็อยากมากินแบบนี้มากกว่า มักกินแบบพักๆ อันนี้เอาไว้ก่อน กระเพาะกินอยู่ช่วงนี้จะเฝ้ากิน หลาย อืม อืม ให้กระเพาะดีซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 แซ่บอยู่กรอบ เราหันว่ากินหลายมันออกค่อนท้อง แซ่บพี่น้อง กินถึงอีกระปูแห้งทั้งแซ่บทั้งหอม แซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บอีหลีอีหลออย่าบอกใครเชียว <laughs> เอิ้นเอาแต่พี่น้องเฮานี่ล่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ว่ากินอิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องเนาะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงพาแซ่บเด้อค่ะก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายจ้า